ขอฝากนะครับ ไปถึงศาลฎีกาอาญา จังหวัด ยะลานะครับ และผู้พิพากษาขอความเป็นธรรมให้กับพี่ไอเพชรทองเลขาธิการอปพสด้วย ท่านไม่ได้ทำอะไรผิดมากมาย ท่านแค่เป็นถามในฐานะตัวแทนของประชาชนคนไทย ถามว่ามีคนที่เป็นหัวหน้าโจร อยู่ที่จังหวัดยะลาประมาณนี้นะครับ แต่ทำไมจะต้องลงโทษถึง5 ปี 4 เดือน มันเป็นคดีอุกชะกันอย่างนั้นเหรอครับ มันเป็นคดีฆ่าอย่างนั้นถูกต้องไหม
ถามเฉยๆไม่ได้หรือไง
ถามเฉยๆไม่ได้หรือยังไงทำไมจะต้องรังแกคนไทยที่เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ หรือท่านจะคิดจะเอากฎหมายชะรีอะห์มาใช้ พวกเราจะไม่ยอมความเป็นธรรมให้พี่ไอด้วยครับ ขอความเป็นธรรมให้พี่ไอด้วย ขอเป็นความธรรมให้พี่ไอด้วย
พี่ไอด้วย
ขอความเป็นธรรมให้พี่ไอด้วย